ยอดศูนย์นั่น
สวัสดีจ้าตอนเช้าทำอะไรจ้า <laughs> ตุนทำอะไร วันนี้ห่อหมกปลาช่อน อ่ะตุนมาดูว่าปลาช่อนนาดู
ครับวางมันสวย
อ่ะ อันนี้ปลาช่อนนา ปลารวมมีปลาช่อนนา มีกบ มีปลาโหลด
ๆ เลยว่าจักอะไรมันจะโฮกเนาะ
ปลาดุกนา แล้วก็ปลาสลิดอะไรนะปลาสลิดน้อย ปลาคอน้อย อันนี้ลุงมนไปดักมาได้แล้วก็มีปลาหลด ได้ปลาหลดจักสองตัวนี่แหละแม่ นี่ก็ใส่เป็น น้ำปลาผงชูรส แล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม แล้วก็หอมแม่กำลังตัดอยู่เนาะ ต้อง ปรุงรสก่อนให้มันเข้ากันมักมักเนื้อปลาก่อน เตรียมผัก ใส่ผักหลายๆเนาะ อร่อย นี่หอมเดี๋ยวเอาไปบุบก่อน นี่พริกบุบในผงโอเค อ่ะคนเลย คนให้เข้ากันนะจ๊ะ เป็นไงจ๊ะ คนให้เข้ากันเลยจ้ะ โอเค
มันพูดรีวิวเป็นเนี่ยเนาะเดี๋ยว
ดี
นั้นนะคะอันนี้นะคะต้องผิดแต่ว่ายศตามนิดเดียว หมูทอด
หมูทอด จะก็อร่อยไม่พอเพราะว่าติมทำมัน แต่ว่ามันเผ็ดไปหน่อยนึงน่ะ
เอา
แกงอ่ะ ลองชิมหรือยัง
กินที่สองกระบุก
ฮะ
เนี่ยเอาพริกมาทับแล้ว
คน คนคน
ใส่ไรไหมมันจะจืดแต่ว่า
อืม ต้องใส่ปลาร้า ติมห่อใบตองสดได้ ไม่ต้อง ไม่ต้องให้มันเหี่ยวก็ห่อได้ ประมาณสอง สองนี่แหละ แล้วเตรียมใส่ขวดน้ำ
พี่น้องก็แม่หมอเลยนะค่ะ เป็นแหนม
เนี่ยอย่างคือเลยนะอย่างคือใหญ่แลมน่ะ
เป็นแหนม
แหนมจะแหนม
อืม
มาก็บ่อยู่ซุกอยู่เซา <laughs> ผู้ช่วยผู้ช่วยเลนหรือว่าผู้ช่วยหอ
ไม่ต้องขาย
พยายามเป็นก้อนเป็นก้อนไว้
นี่ป่างูเจ้ามาทอด
อันนี้ก็แอบดูนะจ๊ะสองคน ทำอะไรเอ่ย
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
จ้า
แล้วเอามาทอดนะ
เอามาทอดจ้า ท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้จ้าก็เป็นวิถีชีวิตง่ายๆของครัวลุงมนในวันนี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า